สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิปข้อความจากเขาถึงคุณอุ๊ยเลข 1919คลิปข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ในแบบลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ซึ่งจะดูของตัวเองก็ได้ หรือจะลองดูของเขาก็ได้ ถ้าลองดูของเขาเนี่ยมันก็เหมือนกับเราอยากรู้ว่าไอ้ที่เราจะส่งข้อความอะไรถึงเขาเนี่ยมันตรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ลองไปดูได้นะคะ แต่ถ้าคุณมาแบบอยากรู้ว่าเขาอะมีข้อความอะไรฝากถึงคุณบ้าง คุณก็ดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวเองนะคะ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวคิดว่าเฮ้ยดูอันไหนมันตรงกว่าอะไรเงี้ยถ้าส่วนตัวเค้กนะเค้กมองว่าลัคนากับดาวจันทร์จะตรงมากๆนะคะ ส่วนราศีมันกว้างไปนะคะ โอเคเราเริ่มเลยกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มังกรนะคะ เริ่มที่มังกรนะ โอเค มังกรคนในใจคุณตอนนี้ คนที่คุณนึกถึงอะไรเงี้ยเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ เขาอยากบอกคุณว่า <laughs> เขามีใจให้คุณเหมือนกันนะ เขารักคุณ เขาชอบคุณ แล้วก็ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆที่คุณน่ะมีให้กับเขามาตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็ยังอยากบอกว่าตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่ง คุณล่ะพร้อมหรือยังอยากเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ยเขาพร้อมแล้วนะอะไรเงี้ยคือ พร้อมละพร้อมที่จะคุยเรื่องของความรู้สึกพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เขายังอยากบอกอีกว่าตั้งแต่เจอคุณน่ะ เขาอะเริ่มเห็นเลยแบบเห็นเป็นรูปเป็นร่างอะว่า ความรัก ที่ดีเป็นยังไงถ้าเราจะมีแฟนสักคนหนึ่งอะแฟนเราควรจะหน้าตาแบบไหนอะไรเงี้ยเขารู้เลยว่าโอเค คนรักของเขาแฟนเขาเนี่ยหน้าตาเหมือนคุณนี่แหละอะไรประมาณนี้นะคะก็คือเหมือนรู้เลยว่าคนนี้คือคนที่ใช่อะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกเนาะแล้วเขาก็อยากบอกอีกว่าเนี่ย ที่ผ่านมา ที่เขาแบบไม่มีแฟนหรือเวลามีความรักแล้วไม่ประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นอ่ะเขารู้เลยว่า อ๋อจริงๆแล้วจักรวาลหรือว่าแบบโชคชะตาเนี่ยลิขิตแล้วก็กำหนดให้เขาอะ รอคอยวันที่จะได้พบเจอคุณนี่แหละได้เจอคนแบบคุณนี่แหละ ประมาณนี้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกในวันนี้นะคะมังกรโอ้โห ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กุมนะคะลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กุมนะคะมากุมคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างวันนี้ตอนนี้ เขาอยากบอกคุณว่า เขาอะไม่กล้าที่จะคุยกับคุณทักมาหาคุณหรือว่าบอกเรื่องบางเรื่องบอกเรื่องบางอย่างกับคุณ เขารู้สึกกลัวไม่กล้าพูดตรงๆนะคะมันมีเรื่องบางเรื่องที่เขาแบบ อยากบอกนะอยากบอกมากเลยแต่ไม่กล้าอยากคุยด้วยมากเลยแต่ไม่กล้าทักมา อยากแบบบอกอะไรคุณบางอย่างอะ แต่มันมีความกลัวเต็มหัวใจไปหมดเลยนะคะ เนี่ย แต่เขาอะอยากบอกคุณว่าเขากำลังพยายามรวบรวมความกล้าอยู่นะ แล้วก็เรียบเรียงคำพูดว่าแบบจะทักข้อความหาคุณว่ายังไง หรือจะเล่าให้คุณฟังว่ายังไง จะบอกคุณว่าอะไร เขาเรียกรวบรวมความกล้าอยู่นะคะ แล้วเขาก็จะทักมาหา จะโทรมา จะอธิบาย จะบอกคุณด้วยนะคะ ในเรื่องที่เขากลัวมาตลอดว่าเขาจะต้องบอก จะต้องอธิบายอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเขาจะพูด เขารวบรวมความกล้าอยู่นะคะ เขายังอยากบอกอีกว่า เนี่ย เรื่องที่เขาจะพูดจะบอกเนี่ย มันเป็นความจริง แล้วก็เขาพร้อม ที่จะยอมรับความคิดเห็นหรือ การตัดสินใจของคุณ คือหลังจากที่เขาเล่าแล้วบอกคุณแล้วเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องเนี่ย คือเขาโอเคกับ feedback หรือว่าสิ่งที่คุณจะตอบกลับ คุณจะตอบรับปฏิเสธ หรือคุณจะมีความเห็นยังไงกับสิ่งที่เขาเล่าอะไรเงี้ย เขาพร้อมที่จะรับฟัง แล้วเขาก็หวังว่า อย่างน้อยคุณจะเปิดใจฟังในสิ่งที่เขาจะพูดอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เหมือนเขาอยากบอกเพิ่มเติมว่า สิ่งที่เขาจะพูดเนี่ย มันมาจากใจ มันมาจากความจริง มันมาจากเรื่องจริงนะ แล้วก็ คราวเนี้ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันก็อยู่ที่ว่าคุณกับเขาจะตกลงกัน หรือว่ายอมกัน ยอมรับกันและกันได้มากน้อยแค่ไหน หลังจากนี้ต่อไปความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยเรื่องจริงความจริง เท่านั้น มันจะไปต่อหรือมันจะจบอะไรเงี้ย มันขึ้นอยู่กับการพูดคุยกันของคุณกับเขาในครั้งนี้นี่แหละ นี่คือสิ่งที่เราอยากบอกในวันนี้นะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนนะคะ โอเค มีน คนในใจคุณตอนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้าง เขาอยากบอกว่า เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณแบบไหน คิดถึงแบบ มากกว่าเพื่อนพี่น้องแน่นอน คิดถึงแบบคนรัก คิดถึงเรื่องราวแสนหวาน ความทรงจำที่มันแบบโรแมนติกอะไรเงี้ยระหว่างคุณกับเขา ถ้าคุณกับเขาเคยมีความสัมพันธ์ทางกายกันลึกซึ้งอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็คิดจินตนาการถึง คืนนั้นวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงนะคะ มากๆ เขาอยากบอกว่า ถ้าตอนเนี้ย เขาคุยกับคุณเยอะ หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณในตอนนี้ หรือ ถ้าเขาเข้าหาคุณมากกว่านี้ในตอนนี้ เขาอาจจะสูญเสียอะไรหลายๆอย่าง มันมีผลกระทบกับชีวิตเขาอะค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน เวลา หรือบางคนอยู่ในความสัมพันธ์แบบรักเรา 2 3 4 5 คนว่าไปนะคะ มันมีผลกระทบกับชีวิตเขาโดยตรง ดังนั้นน่ะ ตอนเนี้ยเขาก็เลยเหมือนกับเขาอยากบอกคุณว่า มันยังไม่ใช่เวลาที่ดี มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ใช่ที่เขาจะทำอะไร เยอะแยะมากมายหรือ take action ในความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ย เพราะว่ามันมีผลกระทบกับชีวิตของเขานะคะ ชีวิต เค้กรู้สึกเหมือนเป็นเรื่องของชีวิตแล้วก็หน้าที่การงานอะชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย ชื่อเสียงหมายถึงว่าในวงสังคมของเขาหรือคนรอบตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขายังอยากบอกอีกว่า ให้เวลาเขาหน่อยนะ รอเขาหน่อย ให้เวลาเขาเคลียร์ตัวเองนิดนึงแบบ ขอเวลาเขาอีกนิดนึงนะอะไรเงี้ยแบบให้เวลาเขาหน่อย ขอเวลาเขาหน่อย รอเขาหน่อยนะคะ แล้วก็ เขายังอยากบอกอีกว่า I'm so much in pain เขาอาจจะอยู่ในช่วงชีวิตที่มันยุ่งเหยิงวุ่นวาย นะคะ แล้วก็เขามันเหนือการควบคุมของเขาอะเช่นเรื่องของงาน เรื่องของครอบครัว เรื่องดราม่าในที่ทำงาน เรื่องดราม่าในชีวิตส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาอยากบอกว่า หลายๆอย่างเขาควบคุมมันไม่ได้อะไรเงี้ย ให้เวลาเขาหน่อย รอเขาหน่อยประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกในตอนนี้เนาะ ไปต่อกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมษนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมษนะคะ มา ข้อความจากเขาถึงคุณ ในวันนี้นะคะ คนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ เขาอยากบอกคุณว่า ให้เวลาเขาได้ตั้งตัวได้แบบตั้งหลักนิดนึง เขาไม่เคยเจอคนแบบคุณ เขาไม่เคยเจอใครนิสัยเหมือนคุณ แล้วเขาก็ไม่เคยเจอสถานการณ์แบบที่เขาเจอกับคุณกับเขาในตอนเนี้ย เขาไม่เคยเจอแบบเนี้ยมาก่อนเลย คือให้เวลาเขาหน่อยในการแบบเตรียมตัวเตรียมใจ แล้วก็แบบ เอาไงดีวะอะไรเงี้ย หรือเวลาคุณส่งข้อความไปเขาแบบคุณจะตอบคุณว่าอะไรดีอะไรเงี้ย คือ ให้เวลาเขาได้ปรับตัวกับคุณกับความสัมพันธ์นี้นิดนึงนะคะ นิดนึง นิดนึง เขาอยากบอกอีกว่า เขาอ่ะ อยากมีช่วงเวลาดีๆกับคุณในเชิง 18 บวกนะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ในสายตาเขาในเรื่องของรูปร่างหน้าตา คุณ attractive คุณมีเสน่ห์ดึงดูด มีแรงดึงดูด มี sex appeal สูงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเขามากๆนะคะ เขาก็เลยเหมือนกับ เขาไม่เคยเจอคนที่อันจริงนะสมมติพูดภาษาทั่วไป เขาอยากบอกคุณว่า เขาไม่เคยเจอคนที่หล่อสวยดูดีมีเสน่ห์ขนาดนี้เลยอะไรเงี้ย เวอร์อย่างนั้นเลยแหละ จริงๆ ความรู้สึกเขามันเป็นอย่างนี้ไงตามไพ่ แล้วเขาก็อยากรู้ว่า คุณน่ะ ต้องการอะไรจากเขา ต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ คุณต้องการแค่ friend with benefit ต้องการแค่เซ็กหรือว่าต้องการแค่ one night stand หรือว่าต้องการให้เขาอะเป็นคนคุย เป็นคนรักคุณต้องการอะไรกันแน่ เขาอยากรู้ว่าจริงๆแล้วอะ มันเป็นเขาที่อยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้อยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า หรือคุณเองก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน เขาอยากรู้ว่าคุณจะเลือกเขาไหม ถ้าคุณมีตัวเลือกอยู่ในตอนนี้ ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่แบบสามารถเลือกได้อะเขาอยากรู้ว่า คุณจะเลือกเขาไหม คุณจะเลือกเขาหรือเปล่า เพราะเขาอะหลงคุณมากชอบคุณมากเลยในตอนนี้แต่แบบเขาไม่แน่ใจอะว่า ถ้าเขาหงายไพ่ขึ้นมาว่าเฮ้ยเขาชอบคุณนะรักคุณนะอยากพัฒนาไปมากกว่านี้อยากแบบไม่อยากเป็นแค่ friend with benefit ละไม่อยากมีแค่แบบผลประโยชน์ร่วมกันไม่อยากเป็นเพื่อนละไม่อยากเป็นพี่น้องอยากเป็นมากกว่านี้แต่คุณน่ะ จะเลือกเขาหรือเปล่านี่คือสิ่งที่เขาอยากถามนะคะ โอเคไปต่อนะคะเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภนะคะลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภนะคะ มา ว้ายคนในใจคุณตอนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างคะข้อความจากเขาถึงคุณ เขาอยากบอกคุณว่าไม่ว่าตอนนี้คุณจะตั้งคำถามอะไรในใจ หรือคุณอยากรู้เรื่องอะไรหรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่สะกิดใจคุณหรือมันแบบ มันอยู่ในใจคุณมันติดค้างอยู่ในใจคุณน่ะเขาอยากบอกคุณว่าจริงๆแล้วว่า คุณรู้อยู่แล้วนะว่าเรื่องมันเป็นยังไง คุณรู้คำตอบอยู่แล้วคุณรู้เรื่องราวต่างๆอยู่แล้วคุณรู้แล้วอะคุณรู้อยู่แล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณ เขายังอยากบอกคุณอีกว่า คุณยังชอบเขาอยู่ไหม ยัง ต้องการเขาอยู่หรือเปล่ายังมองเขาเป็นคนเดิมอยู่ไหมยังมองเขาเป็นแบบเดิมที่คุณเคยรักเคยชอบอยู่หรือเปล่าหรือตอนนี้คุณมองเขาเปลี่ยนไปแล้ว คุณคิดอะไรอยู่ในใจ คำตอบคือ yes ใช่ สมมุติคุณคิดว่า เขา อยู่กับอีกคนนึงหรือเปล่าคำตอบคือใช่ คุณคิดว่าคุณคิดถึงเขาเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะ ใช่เขาคิดถึงคุณอย่างเงี้ยคือคุณคิดอะไรอยู่ในใจ คำตอบคือใช่ เขาอยากบอกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยหรือการที่เขาชอบคุณคุณชอบเขาหรืออะไรเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันทำให้เขาเจ็บปวดมัน hurt นะคะมัน hurt อาจจะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเช่นความสัมพันธ์มันอาจจะพัฒนาไม่ได้หรือตอนนี้มันหยุดหรือตอนนี้คุณทะเลาะกันหรือคุณไม่ได้คุยกันหรือใดๆก็ตาม เขารู้สึกเจ็บ ที่ เขาอยู่กับคุณไม่ได้หรือไม่ได้เจอกันหรือไม่ได้คุยกันหรืออะไรเงี้ยเขารู้สึกนะ ไม่ใช่ไม่รู้สึกแล้วก็ เขายังอยากบอกอีกว่าเจ็บก็ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์มั้งอะไรเงี้ยที่จะต้องเจ็บปวดหรือ3131เลขมันซ้ำ3131มัน เจ็บก็ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์มั้งแต่พอเวลาผ่านไปก็หายเจ็บเองอะไรเงี้ยนะคะที่ขออีกใบหนึ่ง เขาอยากบอกว่าเขาอะไม่ได้เป็นคนที่ perfect อะไรแล้วเขาก็ ไม่ได้อยากได้คนรักหรือว่าแฟนหรือคู่รักที่ perfect นะคะ เขาอยากได้คนที่แบบ ที่อยู่ข้างๆเขาอะที่รักเขาอะ นี่คือสิ่งที่เค้กสามารถบอกได้จากไพ่ว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากพูดกับคุณนะคะ ในตอนนี้ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มิถุนนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มิถุนนะคะ มิถุนคนในใจคุณเขาอยากบอกคุณว่า คิดก่อนพูด คิดก่อนทำ นี่เสียงนี้เลยแบบว่า คิดก่อนพูดหรือเปล่าเนี่ย คิดก่อนทำด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอก นะคะ คุณอาจจะไปพูดหรือไปพิมพ์ข้อความหรือไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้มา แล้วมันทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือแบบ คุณอาจจะพูดเล่นน่ะ แต่พูดเล่นแรงไปอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ขำอะไร คุณยิงมุกแต่เขาไม่ขำอะไรเงี้ย เขาอยากบอกคุณว่าคิดก่อนพูด คิดก่อนทำ <laughs> แล้วเขาก็ อยากบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่ทำให้หัวใจเขาพองโตนะ คุณเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มความรู้สึกในใจเขา แล้วก็คุณทำให้เขามีความสุข แบบที่ไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแล้ว เขายังอยากบอกคุณอีกว่า เขาอะโคตรตกหลุมรักคุณเลย แบบชอบคุณจริงๆ รักคุณมากๆ รักคุณจริงๆ รักแบบ I'm so in love with you แบบ เขารักคุณจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ยังอยากบอกอีกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันทำให้เขารู้สึกกลัว กลัวทุกอย่างเลยค่ะ กลัวว่าคุณจะปฏิเสธ กลัวว่าวันหนึ่งคุณจะไม่รัก กลัวว่าวันหนึ่งคุณจะหายไป กลัวว่า ความรักนี้จะทำให้เขาเสียใจ กลัวว่าความรักครั้งนี้มันจะไม่สำเร็จ กลัวไปหมดเลยค่ะ เพราะเขารักคุณมาก แบบ I'm so in love with you อะแบบ เขารักคุณมาก แล้วมันเหมือนกับ เขาจินตนาการไม่ออกว่าถ้าชีวิตเขาในวันพรุ่งนี้ไม่มีชื่อคุณ ไม่มีคุณ คุณหายไปอะ มันเป็นความกลัวถึงขั้นที่ว่าเขาจะอยู่ยังไง เขาจะแบบ เขาจะเดินไปทางไหน เขาจะต้องเหมือนคนหลงทางแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากพูดอยากบอกกับคุณในวันนี้เนาะ ไปต่อกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กรกฎนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กรกฎนะคะ คนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกคุณในวันนี้คะ เขาอยากบอกคุณว่าให้เวลาเขาหน่อยนะ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลย ไม่เคยเจอคนแบบคุณ ไม่เคยเจอคนนิสัยเหมือนคุณอะไรเงี้ย แบบ ไม่เคยเจอแบบเนี้ย ให้เวลาเขาปรับตัว ให้เวลาเขานิดหนึ่งนะคะ เขาอยาก มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณน่ะ คือถ้าเคยมีแล้วเขาก็จะนึกถึงแล้วก็คิดถึงเรื่องนั้น ค่ำคืนนั้น ความทรงจำนั้นระหว่างคุณกับเขา แต่ถ้ายังไม่เคย เขาอยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณ อยากมีค่ำคืนแสนหวานแสนโรแมนติกกับคุณนะคะ เขาอยากรู้ว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ คุณต้องการเขาเพราะอะไร คุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ ต้องการแค่เซ็กส์ต้องการเงิน ต้องการความรัก ต้องการคนคุยด้วย ต้องการคนไปกินข้าว ต้องการอะไร จากความสัมพันธ์นี้ หรือจากเขา แล้วก็เขายังอยากบอกอีกว่า รอเขาหน่อย รออีกนิดนึง อีกนิดเดียวเท่านั้น รอเขาหน่อย ฟ้าส่งให้เราสองคนมาเจอกันแล้วอะมันอาจจะผิดที่ผิดเวลาผิดจังหวะไปนิดนึง รอเขาหน่อยนะ ไพ่ใบแรกก็บอกว่ารอเขาหน่อย ไพ่ใบนี้ก็ออกมาบอกว่ารอเขาหน่อย มีอะไรเกี่ยวข้องกับเลข7เยอะมากนะคะ สำหรับคนกรกฎอาจจะแบบเดิน7ด้วยอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะ ไปต่อกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์สิงห์ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์สิงห์นะคะ มาคนในใจคุณวันนี้เขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างคะ เขาอยากบอกว่า ถ้าเขาอะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ตอนนี้ไปเจอคุณตอนนี้หรือแบบ งองแงตอนนี้เอาแต่ใจตอนนี้หรือก้าวเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับคุณณตอนนี้เวลานี้อะ มันจะสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งเขาแล้วก็คุณ มันแบบมันไม่ใช่จังหวะที่ดีไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะเริ่มความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่ะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในตอนนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะเขายังอยากบอกคุณอีกว่าคุณรู้เหตุผลดีว่าทำไมตอนนี้มันถึงพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้หรือ เราเจอกันไม่ได้หรือ ยังทำอะไรมากไม่ได้ในรักครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณรู้เหตุผลดีนะคะนี่สิ่งเขาอยากบอก แล้วเขาก็ยังอยากบอกอีกว่า <coughs> เขาอยากบอกอีกว่า มันเหมือนเขาสงสัยอ่ะ เหมือนไม่ใช่สงสัยดิก็เชิงสงสัยเชิงสับสนเหมือนไม่แน่ใจอ่ะ หรือตอนนี้เขารู้สึกไม่มั่นใจเขาอยากบอกคุณว่า บางทีอ่ะ คุณกับเขาอาจจะไม่ได้ meant to be ก็ได้นะบางทีคุณกับเขาอาจจะไม่ใช่คู่กันก็ได้นะบางทีเรื่องของเราอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะบางทีฟ้าอาจจะกำหนดให้เรามาเจอกันแค่นี้ก็ได้นะอะไรเงี้ยมันเป็นแบบความรู้สึกไม่มั่นใจที่รู้สึกถึงคนที่กำลังดราม่าหรือกำลังร้องไห้ กำลังแบบรู้สึกว่า บางทีเรื่องของเรามันอาจจะต้องหยุดแค่นี้แล้วน้ำตาไหลอะ บางทีเรื่องของเรามันอาจจะแบบต้องจบแค่นี้อะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกสับสนไม่แน่ใจน้อยใจรู้สึกหมดหวัง และแค่รู้สึกเหมือนคนจะร้องไห้เหมือนแบบมีลมตีขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วจะร้องไห้ เขาอยากบอกอะไรคุณอีกคะ เขาอยากบอกคุณอีกว่าคือถ้าคุณกับเขาเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนะคะเขายังจำได้จำกลิ่นน้ำหอมจำความรู้สึกจำภาพความทรงจำจำได้หมดเลยนะคะหรือถ้ายังไม่เคยมีอะไรกันอ่ะเขาอยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณอยาก มีโมเมนต์ดีๆอยากมีค่ำคืนแสนโรแมนติกกับคุณ ประมาณนี้นะคะ โอเค ไปต่อกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กันนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กันนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะในวันนี้ คนในใจคุณนะคะ เขาอยากบอกคุณว่า เขาขอโทษ เคไม่รู้ว่าขอโทษเรื่องอะไร แต่แบบ I'm sorry เขาขอโทษ ขอโทษนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาขอโทษนะคะ แล้วก็ เขาอยากบอกว่าที่เขาเงียบไปที่เขาหายไปอ่ะ นั่นก็เพราะว่า คุณเองนั่นแหละ เป็นคนที่ อยากให้เขาเงียบไป อยากให้เขาหายไป คุณเองนั่นแหละที่เป็นคนไม่อยากคุยกับเขา เป็นคนที่แบบ เหมือนบอกเขาว่าคุณไม่ว่าง หรือคุณบอกเขาว่า เออ เป็นแค่พี่น้องกันนู่นนี่นั่น เขาก็เลยแบบ เขาก็เลยถอยอะค่ะ เขาก็หายไป เขาก็ห่างไป มันเป็นคุณเองนะ ที่เป็นคนพูดแบบนี้กับเขา มันเลยทำให้เขาถอยอะค่ะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่า เขาอยากให้คุณ ต่อนะคะ โอเค ของลัคนาราศีกันเนาะ เขาอยากบอกอีกว่าเขาอยากให้คุณเลือก นะคะ อยากให้คุณ ตัดสินใจสักทีแล้วบอกเขาสักทีว่า ตกลง รู้สึกยังไงกันแน่ เลือกเขาไหมหรือเลือกใคร ระหว่างเรามันเป็นแบบที่เขาคิดไหม หรือว่าเขาคิดไปเอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยากให้คุณเลือกนะคะ แล้วก็ เขายังอยากบอกคุณอีกว่า เขาอะพยายามที่จะ หาคำตอบนะ จากหลายๆทาง จากการดูดวง จาก การสังเกต จากการพูด การสื่อสาร การคุยของคุณกับเขา แล้วเขาก็ปรึกษาคนใกล้ตัวเขา ปรึกษาเพื่อนสนิท อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่า ตกลงแล้วอะเรื่องระหว่างเขากับคุณอะ มันจะเป็นไปได้จริงๆหรอ หรือว่ามัน หรือเขาคิดไปเอง หรือ คุณมีใจให้เขาไหม อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณน่ะส่งแบบว่า mixed signal อะค่ะ แบบว่าคุณส่งสัญญาณความรัก หรือว่าความสัมพันธ์กับเขาอะ มันทำให้เขาสับสนนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอก โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ตุล ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ตุลนะคะ ก็มา คนในใจคุณนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณคะวันนี้ เขาอยากบอกว่า เขาอะพร้อมแล้วนะที่จะตัดสินใจจริงจัง หรือ พูดคุยกันนะคุณแบบเปิดใจตรงไปตรงมาด้วยเหตุและผลเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ แล้วเขาก็ยังอยากบอกอีกว่าเนี่ย ถ้ามีอะไร ติดขัด มีอะไรที่ คุณชอบหรือไม่ชอบในตัวเขา หรือมีอะไรที่เขาชอบหรือไม่ชอบในตัวคุณ หรือว่า คิดวางแผนอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ คือเขาพร้อมที่จะพูดคุยอย่างตรงไปตรงมานะคะ แล้วเขาก็ยังอยากบอกอีกว่ามันถึงเวลาแล้วนะที่เราสองคนน่ะต้องคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเพื่อ ก้าวไปสู่ความจริงความเป็นจริงของความสัมพันธ์นี้อะค่ะเพื่อ ให้มันเหมือนกับถ้าจะไปต่อก็ไปต่อแบบจริงจังถ้าจะไม่ไปต่อแล้วก็เลิกคุยกันไปหรือแบบ หรือเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เขาอยากให้คุณเลือก มาเลยว่าจะให้เขาอยู่จะให้เขาไปจะให้เขาเป็นอะไรในชีวิตคุณตำแหน่งในชีวิตคุณน่ะตำแหน่งของเขาอ่ะคือตำแหน่งอะไรเลือกมาเลยประมาณเนี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดกับคุณนะคะโอเคไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พิจิกนะคะลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พิจิกนะคะมาดูกันคนในใจคุณเขามีอะไรอยากว้ายเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณเขาอยากบอกว่า เขาไม่อยากให้เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ย้อนเวลาไปแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้อะเขาก็อยากทำเขาไม่อยากให้สิ่งที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนะคะมันอาจจะไม่โอเคระหว่างคุณกับเขาอะซึ่งเขารู้สึกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาอยากกลับไปแก้ไขเขาอยากกลับไปแบบเปลี่ยนแปลง หลายๆอย่างไม่อยากให้มันเป็นแบบที่ปัจจุบันนี้มันเป็นอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณคิดอะไรอยู่ตอนนี้เขาก็รู้สึกเหมือนกันกับคุณคิดเหมือนกันกับคุณเช่นถ้ามีการแบบไม่เข้าใจกันหรือทะเลาะกันไปก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ควรพูดแรงๆอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขาไม่ควรพูดแบบนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็ยังอยากบอกอีกว่า ตั้งแต่เจอคุณน่ะ ชีวิตเขามันเริ่ม มีแบบแผนมันเริ่มแบบเป็นชิ้นเป็นอันมันเริ่มแบบเขาเริ่มเห็นอะไรชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับอนาคตอะค่ะไม่ว่าจะเป็นอนาคตของเขาเองหรืออนาคตของความสัมพันธ์หรือ หลายๆอย่างอะการที่มีคุณเข้ามาในชีวิตมันทำให้เขาคิดได้ แล้วก็เขาอยากบอกว่าเขาอะ รอคอยที่จะเจอคนแบบคุณอะมาตลอดนะอะไรเงี้ย เค้กรู้สึกว่า energy ของพิจิกหมายถึงว่าของคนที่คุณนึกถึงอะ เขาเหมือนจะบอกว่าเหมือนกับ เหมือนกับเขารอเจอคนแบบคุณมาตลอดอะ รอ เหมือน ขอคิดขอเรียงคำพูดแป๊บนึงเหมือนบอกว่า เราอะจะเจอคนที่รักคนที่ชอบคนที่ตรงสเปกอะได้เรื่อยๆแหละอะไรเงี้ย แต่ มันยากมากเลยนะกับการที่จะ รักษาไว้อะไรเงี้ยเหมือนคุณเป็นคนที่เขาตามหาแล้วคุณตรงใจเขามากๆแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่ามันยากจังเลยกับการที่ต้อง ได้มาว่ายากแล้วคือการหาคุณเจอการได้เจอกับคุณอะการได้รู้จักได้สนิทอะว่ามันยากแล้ว การรักษาความสัมพันธ์ไว้ยากยิ่งกว่า นี่คือสิ่งที่เขาแบบอยากจะบอกคุณนะคะโอเคไปต่อกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธนูนะคะธนูนะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธนูคนในใจคุณเขาอยากบอกคุณว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าสับสน เขาเองก็สับสนเหมือนกันถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าคุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ตกลงยังไงกันแน่เนี่ยมันจะได้เดินหน้าต่อไหมหรือมันเป็นได้แค่นี้เขาเองก็แบบแล้วมันยังไงกันแน่วะเอ๊ะอะไรเงี้ยคือเหมือนคนเป็นกระจกซึ่งกันและกันน่ะคุณรู้สึกยังไงตอนนี้เขาก็รู้สึกคล้ายๆกันนะคุณแบบไม่แน่ใจสับสนมีคำถาม และ เขารู้สึกว่าคำตอบของคำถามเนี่ย คือความรัก เขาอยากบอกคุณว่า ไม่ว่าคำถามหรือความสับสนที่มันเกิดขึ้นในใจคุณหรือเขาอะ ท้ายที่สุดแล้วอะมันก็มาจบที่ สมมติเนาะมีคำถามในใจว่าทำไมเราต้องยังคุยกับคนคนนี้อยู่วะเอ๊ะทำไมเราต้องแคร์เขาขนาดนั้นวะนู่นนี่นั่นคำตอบมันก็คือ ความรักไงรักมันคือคำตอบไงอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาอยากบอกคุณอีกว่า เขาอะให้ความสำคัญกับ คำว่าความสุข ไม่ชอบความดราม่าไม่ชอบอะไรที่มัน toxic หรือว่าทำให้แบบรอยยิ้มหายไปดังนั้นน่ะ การที่ได้คุยกับคุณได้เจอคุณน่ะ คุณเป็นเหมือนคนที่ทำให้เขามีความสุขหรือเวลาใช้เวลาด้วยกันแล้วมันมีความสุขอะค่ะดังนั้นน่ะเขาเลยรู้สึกว่า เมื่อเขาให้ความสำคัญกับความสุข แล้วคุณเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขหรือคุณคือความสุขของเขาเนี่ยมันก็ หมายความตรงตัวว่าคุณเป็นคนสำคัญของเขา แล้วก็ข้อความสุดท้าย เขาอยากถามคุณว่า คุณ แคร์เขาไหม รู้สึก เหมือนกันกับที่เขารู้สึกหรือเปล่า หรือ ถ้าเขาใช้เวลากับคุณแล้วเขามีความสุขหรือคุณคือความสุขของเขาอะไรเงี้ย แล้วสำหรับคุณล่ะ เขาเป็นความสุขของคุณไหม เขา เป็นคนที่คุณให้ความสำคัญหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดกับคุณเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วบ๊ายบาย